สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมี Isuzu D'max 1.9 ZP นะคะ ปี 2018 ได้เป็นสีขาวมุก 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 685,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ 60,000 กว่าโลค่ะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ยังเป็นทะเบียนต่างจังหวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์จะทำการจดทะเบียนนะคะ เปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ใหม่ค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ สวยๆเลย ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กสวยๆแบบนี้มาให้แล้วนะคะ ทางเราก็ขายไปพร้อมล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยค่ะ โครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันเลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่เลยค่ะ บันไดข้างนะคะ สวยๆเลยไม่มีช้ำเลยนะคะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบนะคะ สภาพดีอยู่เลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคันนี้ กระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ ทุกบานเช่นกันนะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ กระจกเดิมโรงงานทุกบานเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบกุญแจ keyless นะคะภายในนะคะ สวยๆเลย ด้านในนะคะ ได้เป็นกระจกออโต้1บานนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยใหม่ๆเงาๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำเลย ได้เป็น ระบบนำทาง Navigator นะคะ แล้วก็กล้องมองหลังค่ะ มาพร้อมกับแอร์ออโต้นะคะ ด้านในสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีขาวเบาะใหม่ๆ สวยๆ เลยนะคะ เบาะใช้งานได้ปกตินะ เบาะใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะน็อตสวยๆเลย น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะที่ประตู กลมๆสวยๆเลย คันนี้รับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคา 685,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ ถือว่าหายากมากๆเลยนะคะ รถราคานี้นะคะ แล้วไมล์ถือว่าน้อยมากๆเช่นกันนะคะ ไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลนะคะ ผ่อนสบายๆ เดือนละ 12,000 บาทนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพรมเข้ารูปนะคะ แบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ล้อแม็กนะคะ ขอบ 20 แม็กสวยๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้แล้ว เราก็ขายไปพร้อมกับล้อแม็กนะคะ สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ได้เป็นกระบะ liner นะคะ ให้ดูชัดๆเลย ด้านในนะคะ กระบะไม่มีช้ำเลยนะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ ได้ไป ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ต้องไปตกแต่งนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงตรงไหนเพิ่มเติมเลยนะคะ คันนี้ของเราดูแลให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำยาแอร์นะคะ ของเหลวทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้าได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ รถคันไหนนะคะที่ไม่มีฟิล์มนะ เราก็แถมฟิล์มให้ฟรีเช่นกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะ ให้ดูกันชัดๆเลย ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ กล้องมองหลังนะคะ ติดตั้งจากโรงงาน ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะคะ กลับบ้านต่างจังหวัดนะ ก็คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะ รถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยนะคะ สภาพดีนะ บอกเลยว่า คันนี้น่าใช้นะคะ น่าใช้เลย ถ้าลูกค้าอยากผ่อนสบายกว่านี้นะคะ ก็ สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้นะคะ คันนี้ถ้าจัดเต็มนะคะ ฟรีดาวน์ก็จะตกผ่อนอยู่ที่ 12,000 นะคะ 12,000 กว่าบาท อันนี้จะตกผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะ สวยๆเลยเดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ เรามาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะคะ ให้ดูคันหน้าก่อนเลยนะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าหัวน็อตสวยๆเลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ คันหน้านะคะ สวยๆเลยไม่มีคดมีงอเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะคันนี้ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะ เพจรถปีรถนะคะ ก็ยังคงสภาพดีนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะ ของเราดูแลนะคะ ของเหลวให้ฟรีก่อนส่งมอบนะคะ ภาษีพรบต่อให้ถึงปีหน้าเช่นกันค่ะ รับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คัดรถเกรด A มีคุณภาพมาให้ลูกค้านะคะ ทุกคันเลย บริษัทเปิดมามากกว่า 23 ปีนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ลูกค้านะคะได้รถไปมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะรถทุกคันของเราคัดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟางฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ